สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับครูติ๊กอีกเช่นเคยค่ะ โดยเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องป่าชายเลนค่ะ ซึ่งจะเป็นบทอ่านเสริมอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้า สามสิบเก้า ค่ะ ป่าชายเลนเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้ไม่ผลัดใบอยู่ตามชายฝั่งทะเล บริเวณปากแม่น้ำ ปากอ่าว ทะเลสาบและเกาะ มีดินเป็นเลน เพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง พบมากในแถบเขตร้อน เช่น แถบเอเชีย ป่าชายเลนในประเทศไทยอยู่แถบฝั่งทะเลภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พันไม้ที่สำคัญในป่าชายเลน เช่น โกงกาง ลำพู แสม และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนสัตว์ที่มีมาก เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา งู ลิง นก และอื่นๆอีกมากมาย จากบทความนี้นักเรียนสังเกตได้ว่า ป่าชายเลนก็คือป่าที่มีต้นไม้ไม่ผลัดใบใช่ไหมคะ ก็จะเป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบนะคะจะพบมากในแถบเขตร้อนค่ะ ก็คือบริเวณแถบเอเชีย ก็ป่าชายเลนในประเทศไทยนะคะ ก็จะอยู่บริเวณภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและตะวันตกค่ะ ในป่าชายเลนนะคะ ก็จะมีพันไม้ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นโกงกางนะคะ ลักษณะที่ภาพที่คุณครูนำมาให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นรากของต้นโกงกางนะคะ มีต้นลำพู ต้นแสม แล้วก็ยังมีต้นตะบูน ต้นตีนเป็ด ต้นเตยแบบนี้ค่ะส่วนสัตว์ที่พบมากนะคะ ก็จะเป็นจำพวกกุ้งหอยปูปลาค่ะ หรือว่างู งูในที่นี้ก็จะเป็นงูทะเลนะคะ แล้วก็มีจำพวกนกต่างๆเลยค่ะ ป่าชายเลนนะคะ ก็จะมีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำค่ะ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำนะคะ ก็จำพวกเศษไม้ค่ะ พวกเศษใบไม้นะคะ ที่ร่วงหล่นลงมา ก็จะย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์เล็กค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ ส่วนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ ก็จะมาจับสัตว์น้ำเล็กๆเหล่านี้กินเป็นอาหารอีกทอดหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ของป่าชายเลนอีกข้อหนึ่งก็คือ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อนค่ะ จึงเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงตัวอ่อนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ ก็จะมาออกไข่ในบริเวณป่าชายเลนนะคะ และเมื่อตัวอ่อนเนี่ยเติบโตได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะออกจากบริเวณป่าชายเลนนะคะ ก็จะไปอยู่ในบริเวณชายทะเลหรือว่าลงไปในทะเลในที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลมค่ะ ป้องกันการพังทลายของดินชายฝั่งไม่ให้เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ป่าชายเลนนั่นเองค่ะ ก็คือเวลาเกิดคลื่นลมในทะเลนะคะ ป่าชายเลนเนี่ยก็จะคอยกำบังคลื่นลมที่จะพัดเข้าสู่ชายฝั่ง หรือว่าพัดเข้าสู่ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้กับป่าชายเลนค่ะทำให้ไม่เกิดการพังทลายของหน้าดินนะคะ แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยของชาวบ้านด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะสำคัญเลยค่ะ ป่าชายเลนเนี่ยจะช่วยกรองของเสียค่ะจำพวกขยะนะคะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเลนะคะ ซึ่งการที่ขยะไหลลงสู่ทะเลเนี่ยก็อาจจะทำให้สัตว์น้ำเนี่ยเป็นอันตรายได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ จากภาพนี้กรณีที่ถุงพลาสติกไหลลงสู่ทะเลนะคะ พวกเต่าหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะไปกัดกินเอาพลาสติกค่ะ หรือว่าถ้าไม่กินเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้ในที่นี้ก็จะเป็นแมวน้ำใช่ไหมคะ แมวน้ำเนี่ยก็จะโดนอวนที่เป็นพลาสติก ทีนี้แมวน้ำไม่สามารถที่จะแกะพลาสติกอันนี้ออกได้ค่ะ ก็อาจจะโดนพลาสติกตรงนี้รัดคอ แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ ภาพนี้ค่ะก็จะเป็นภาพเต่านะคะที่เข้าไปอยู่ในพลาสติกนะคะทำให้พลาสติกเนี่ยห่อหุ้มตัวเขาค่ะ แล้วก็ติดกับตัวของเขานะคะ ไม่สามารถที่จะแกะออกได้นะคะ ทีนี้เต่าเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะทำให้การเติบโตของเขาเนี่ยผิดรูปไปเลยค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ในกรณีนี้ค่ะก็จะมีการติดอยู่ในถังใช่ไหมคะ ก็จะออกไม่ได้หรือว่าเนี่ยมีถุงพลาสติกมาปกคลุมตัวเขาทำให้การใช้ชีวิตของเขาเนี่ยลำบาก เพราะว่าพลาสติกเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยสลายในเวลาที่เร็วได้ใช่ไหมคะ ก็จะส่งผลให้สัตว์แต่ละตัวเนี่ยค่ะติดอยู่ในถังหรือว่าในถุงพลาสติกหรือในขวดพลาสติกต่างๆนะคะ อาจจะเป็นตลอดทั้งชีวิตของเขาเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะภาพนี้ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของปลานะคะ ที่โดนพลาสติกเนี่ยค่ะรัดเอาไว้ที่ตัวค่ะ พอเขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยก็จะผิดรูปใช่ไหมคะ ก็จะผิดรูปแล้วก็เกิดความเจ็บปวดทรมานด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเพียงตัวอย่างจากผลกระทบจากการทิ้งขยะของมนุษย์นะคะ ซึ่งการที่เรามีป่าชายเลนเอาไว้เนี่ยก็จะช่วยกรองของเสียกรองขยะพวกนี้นะคะ ไม่ให้ไหลลงสู่ทะเลนะคะ แต่เรานะคะก็มีวิธีการที่จะช่วยอนุรักษ์ป่าชายเลน แล้วก็ช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติที่ง่ายกว่านั้นนะคะ นักเรียนสังเกตว่าจากกรณีตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นจำพวกพลาสติกจำพวกขยะใช่ไหมคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ก็คืออะไรคะ ก็คือมนุษย์เนี่ยจะต้องไม่ทิ้งขยะนั่นเองค่ะ หรือทิ้งขยะให้เป็นที่ให้ถูกทางนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาเรียนรู้สัตว์ต่างๆจากป่าชายเลนกันค่ะ ในป่าชายเลนคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าจะมีสัตว์ต่างๆมากมาย ในที่นี้คุณครูมีสัตว์ตัวอย่างมาให้สี่คำลองมาดูค่ะว่าเราสามารถที่จะตอบได้ไหมว่าสัตว์เหล่านี้คือสัตว์อะไรบ้าง ภาพแรกค่ะ ภาพนี้มีปอปลานำหน้าน่าจะเป็นปลาอะไรคะ ปลาตัวนี้เป็นปลาตีนนั่นเองค่ะอ่าปลาตัวนี้คือปลาตีนค่ะ ต่อมาค่ะ งูตัวนี้เราจะเรียกว่างูอะไรคะ เรียกว่างูทะเลนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นปู ปูอะไร ปูตัวนี้เป็นปู ปูแสมค่ะ อ่านว่าปูแสมนะคะ ไม่ได้อ่านว่าปูแสมนะคะ อ่านว่าปูแสมค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เรามีสัตว์เหล่านี้อยู่ในบริเวณป่าชายเลนนะคะ ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติในป่าชายเลนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เราลองมาเรียงประโยคจากป่าชายเลนกันบ้างค่ะ ประโยคค่ะ ประโยคแรกมีคำว่าต้นไม้ ป่าชายเลน มี ผลัดใบ ไม่ ลองมาเรียงประโยคกันค่ะ จะได้ประโยคว่า ป่าชายเลน ป่าชายเลนเป็นไงคะ ป่าชายเลน มี มีต้นไม้ ไม่ ผลัดใบนั่นเองค่ะ ก็จะเรียงประโยคว่า ป่าชายเลน มีต้นไม้ ไม่ผลัดใบนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีคำว่า ชายฝั่ง อยู่ ทะเล ตาม ป่าชายเลน สามารถเรียงประโยคได้ว่ายังไงคะ สามารถเรียงประโยคได้ว่า ป่าชายเลนอยู่ตามชายฝั่งทะเลค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสาม เลน มี ดิน เพราะ ถึง เป็น น้ำท่วม สามารถที่จะเรียงประโยคได้ว่า ว่ายังไงคะ ได้ว่า มีดินเป็นเลน เพราะน้ำท่วมถึงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูมีการบ้านมาฝากนักเรียนด้วยนะคะการบ้านนะคะ ก็จะอยู่ในทักษะภาษานะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ไปดูตัวอย่างการบ้านกันนะคะ การบ้านหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ข้อที่ห้า วาดภาพป่าชายเลน ระบายสีและเขียนคำอธิบายเกี่ยวกับป่าชายเลนค่ะ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพป่าชายเลนนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็มาเขียนคำอธิบายเกี่ยวกับป่าชายเลนด้วยค่ะ ว่าป่าชายเลนมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ แล้วการบ้านหน้า ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นข้อที่หกค่ะ นักเรียนคิดว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ในเรื่องใด และถ้านักเรียนต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของป่าชายเลน นักเรียนจะทำอย่างไร ให้นักเรียนเขียนถึงประโยชน์นะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไง แล้วก็เขียนความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ถ้าต้องการให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของป่าชายเลนเนี่ยนักเรียนจะทำยังไงค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านล่างค่ะ ข้อที่หนึ่ง เลือกคำหรือพยางค์เติมในช่องว่างให้มีความหมายค่ะ จะมีตัวเลือกมาให้นะคะ ตัวเลือกแรกคำว่ากะหรือกระ ตัวเลือกที่สองทลายหรือทลาย ตัวเลือกที่สามแมงหรือแมลง ตัวเลือกที่สี่พันหรือพัน ตัวเลือกที่ห้ารักหรือรัก ตัวเลือกที่หกสาบหรือสาบ ตัวเลือกที่เจ็ดผัดหรือผลัด ตัวเลือกที่แปดสอนหรือสอน และตัวเลือกที่เก้านะคะ กาดหรือกาด ซึ่งบางคำนะคะก็จะอ่านเหมือนกัน แต่ก็จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ จะมีช่องว่างมาให้ ให้นักเรียนเลือกคำที่ให้มาด้านบนนะคะ มาเติมค่ะ ข้อที่หนึ่งน่าจะเป็นอะไรคะ ข้อที่หนึ่งจะเป็นคำว่า กะพริบนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนก็นำคำว่ากะมาเติมหน้าคำว่าพริบนะคะ ก็จะได้คำว่ากะพริบ ข้อที่สองจะเป็นคำว่าอะไรก็ให้นักเรียนเลือกคำมาเติมนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อแล้วนะคะ เท่ากับว่าข้อสองถึงข้อสิบนักเรียนลองทำด้วยตนเองนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ยี่สิบหกนะคะ ข้อที่สองบอกว่าเลือกคำจากข้อหนึ่งแต่งประโยคสามประโยคค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนคำได้ครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเลือกคำมาสามคำนะคะ มาแต่งประโยคในหน้านี้ค่ะ เป็นข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสามนะคะ แต่งจำนวนสามประโยคนะคะ โดยใช้คำไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อมาหน้าที่ยี่สิบหก ข้อสามนะคะ นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่องแล้วตั้งชื่อพร้อมทั้งวาดภาพประกอบระบายสีให้สวยงาม มีคำที่ให้มาค่ะ ให้นักเรียนค่ะนำคำที่กำหนดให้ทุกคำเลยนะคะนำมาแต่งเป็นเรื่องราวค่ะ ให้เป็นเรื่องราวนะคะ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่นักเรียนแต่งมาด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนแต่งเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้วาดรูปประกอบเรื่องราวที่นักเรียนแต่งด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สำหรับการบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่หน้านะคะ ในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ มีทั้งหมดสี่หน้า เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนสามารถที่จะถ่ายรูปการบ้านของนักเรียนส่งมาในระบบสกูลไบได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนส่งแล้วนะคะ คุณครูก็จะได้รับการบ้านในทันทีเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ